อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน
ฮะ
ยายแวะมาทักทายค่ะ กินข้าวกับยายไหม กินข้าวอร่อยไหมคะยาย ไม่ชวนใครกินด้วยเหรอคะ
ฮะ
ชวนเขากินข้าวด้วยสิคะ กินอร่อยอยู่คนเดียวได้ไง
กินข้าว
อ๋อ อ๋อ กินข้าว กินกับอะไรคะ
แต่ตัวเขาเอามาให้เลยเนี่ย
อ๋อเขาเอามาให้ อร่อยไหมอ่ะ
อืมอร่อย
อร่อย โอ้โห อาบน้ำหน้าขาวแต่เช้าเลยนะคะ ทำไมสวยจังเลยล่ะคะ
อืม
ทำไมสวยจังเลยล่ะคะคุณยายอ่ะ
อะไรสวย
ยายอะค่ะ
อืม
คนอะไร สวยตั้งแต่สาวยันผู้สูงวัย แล้วกะว่าจะกินหมดจานไหมคะเนี่ย
อืม
เอาให้หมดเลยใช่ไหมคะ
อืม
อ๋อ อ่ะ แล้วกินเสร็จแล้วจะกินอะไรต่อไหมคะ กินเสร็จแล้วจะกินอะไรต่อไหมอ่ะ โอ้โห ไม่สนใจเลยค่ะ อ่ะจัดการให้เรียบร้อยเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ยาย บ๊ายบาย ยายจ๋า บ๊ายบาย บายยังคะ บ๊ายบายหน่อยค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ๋อ บายค่ะ <laughs>